EP2023 ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายอื่นๆ ข้อ 4 สอบเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2540 คำถาม ข้อ 4 ในธรรม ผู้พิพากษาศาลจังหวัดแห่งหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้พิจารณาคดีอาญา เรื่องหนึ่ง ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หลังจากสืบพยานจำเลยได้3 ปาก ในธรรมเห็นว่า คดีพอวินิจฉัยได้แล้ว จึงมีคำสั่งงดสืบพยานจำเลย และนัดฟังคำพิพากษา แต่ก่อนที่นายธรรมจะทำคำพิพากษา นายธรรม ได้ย้ายไปรับราชการที่ศาลอื่นเสียก่อน นายเอก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแห่งนั้นแต่ผู้เดียว จึงได้นำสำนวนคดีเรื่องนี้มาตรวจ สำนวนแล้วทำคำพิพากษา ลงโทษจำคุกจำเลยมีกำหนด 6 เดือน ดังนี้ ให้ท่านวินิจฉัยว่าคำสั่งงดสืบพยานของนายธรรม และ การทำคำพิพากษาของนายเอก ชอบด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรมหรือไม่ ธงคำตอบ ข้อ 4 การออกคำสั่งงดสืบพยานเป็นการออกคำสั่งใดๆซึ่งมิใช่ เป็นไปในทางวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดี ที่ผู้พิพากษาคนเดียวมีอำนาจออกคำสั่งได้ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา 21 อนุ 2 ดังนั้น คำสั่งงดสืบพยานจำเลยของนายธรรมจึงชอบแล้ว วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 751 ถึง 752/2509 นายเอก เป็น ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจึงมีอำนาจตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา 10 อนุ 4 วงเล็บ 1 ที่ จะนั่งพิจารณาและพิพากษาคดีใดๆของศาลนั้น หรือเมื่อได้ตรวจสำนวนคดีใดแล้ว มีอำนาจลงลายมือชื่อในคำพิพากษาหรือทำความเห็นแย้งได้ และคำว่า ลงลายมือชื่อในคำพิพากษาหมายถึง ทำคำพิพากษาได้ด้วย วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 611/2509 2489 ดังนั้น แม้นายเอกจะไม่เคยนั่งพิจารณาคดีนั้นมาก่อนเลยก็ตามนายเอกก็มีอำนาจที่จะตรวจสำนวน และทำคำพิพากษาคดีเรื่องนี้ได้ แต่คดีอาญาเรื่องนี้ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี จึงเป็นคดีอาญาซึ่ง ผู้พิพากษาคนเดียว มีแต่เพียงอำนาจพิจารณา ไม่มีอำนาจพิพากษาตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา 22 อนุ 6 หากจะทำคำพิพากษาคดีนี้ นายเอกจึงต้องปฏิบัติตามมาตรา 22 วรรคท้ายกล่าวคือ จะต้องมีผู้พิพากษาอีกอย่างน้อยคนหนึ่ง ตรวจสำนวน และลงลายมือชื่อในคำพิพากษาเป็นองค์คณะด้วย การที่นายเอกทำคำพิพากษาคดีนี้แต่ผู้เดียว แม้นจะลงโทษ จำคุกจำเลยไม่เกิน 6 เดือน จึงไม่ชอบด้วย พระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 22 วรรคท้าย